สวัสดีครับ วันนี้ผม min zeamin จะพามานั่งโง่ๆที่ริมทะเล กันที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด จังหวัดระยอง ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการมาเสพบรรยากาศอันอบอุ่น ปนเหงาๆ คือช่วง สี่ถึงห้า โมงเย็นครับ ลักษณะของที่นี่จะเป็นหน้าผาทะเล แทบไม่มีส่วนของชายหาด เหมาะกับคนที่อยากมาเดินทอดน่อง เดินป่า แต่ก็ยังสามารถเห็นทะเลไปในตัวครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพักกายและใจ ปลดปล่อยความรู้สึกอันเหนื่อยล้าไปกับทะเลที่อยู่ตรงหน้า ผมคิดว่าที่แห่งนี้จะเป็นอีกที่ที่ดีที่สุด ผมหวังว่ามันจะช่วยโอบอุ้มให้ใจของคุณกลับมาดีได้ดังเดิมสำหรับวันนี้ผม min zeamin ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ